มอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะคะสำหรับพลโทมนัสเปาริกอดีตรองแม่ทัพภาคที่สามค่ะซึ่งเป็นผู้ที่ถูกมองว่าใกล้ชิดกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเขามอบตัวในข้อหาที่ว่าครอบครองอาวุธสงครามโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะเจ้าตัวระบุว่าไม่ได้ มีอาวุธสงครามไว้ในครอบครองเพื่อเตรียมที่จะเคลื่อนไหวก่อเหตุความรุนแรงและปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
พลโทมนัส เปาลิก อดีตรองแม่ทัพภาคที่สาม ซึ่งเข้ามอบตัวเมื่อวานนี้ ได้ปฏิเสธระหว่างการแถลงข่าว ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดหาอาวุธสงคราม เพื่อใช้ก่อเหตุร้ายอย่างที่ถูกกล่าวหา ซึ่งเจ้าหน้าที่ตรวจยึดได้เมื่อเดือนมิถุนายน ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมยืนยันไม่ได้อยู่เบื้องหลังการฝึกใช้อาวุธ ให้กองกำลังของคนเสื้อแดงในช่วงก่อนหน้านี้
อันดับแรกมันไม่จริงนะ อันดับที่สองก็เดี๋ยวผมต้องรอฟังอย่างที่ท่าน ท่านพลตำรวจเอกสมยศพูดก่อนนะฮะ ว่ามันจะไป
ไปมีส่วนเกี่ยวกับการฝึกหรือว่าอะไรเกี่ยวกับกองกำลังชายชุดดำบ้าง
โอ้ อันนี้ก็ ยืนยันได้เลยว่าไม่มีครับ
พลโทมนัสกล่าวถึงสาเหตุเข้ามอบตัว ต้องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง หลังทราบข่าวถูกออกหมายจับจากสื่อมวลชน พลเอกวัฒนชัยฉายเหมือนวง อดีตรองผู้บัญชาการทหารบก และแม่ทัพภาคที่สามเห็นว่าการที่ศาลทหารออกหมายจับ ต้องมีหลักฐานที่ทำให้ศาลเชื่อว่าเกี่ยวพันกับพลโทมนัส ซึ่งเคยถูกตั้งข้อสงสัย อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับกองกำลังชุดดำ สร้างสถานการณ์ความรุนแรงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พร้อมตั้งข้อสังเกต ถึงการกดดันอย่างต่อเนื่องของคอสอช. หาตัวผู้กระทำผิด ซึ่งโยงใยถึงอดีตนายทหารในกองทัพหลายคน หลังการตรวจยึดอาวุธสงครามจำนวนมากตลอดช่วงที่ผ่านมา มีส่วนสำคัญป้องปรามไม่ให้เกิดสถานการณ์เหตุร้าย เป็นที่ทราบกันดีว่าพลโทมนัส ซึ่งเป็นเพื่อนเตรียมทหารรุ่นสิบ มีความสนิทสนมอย่างมากกับพันตำรวจโททักษิณ และถูกวางตัวในตำแหน่งผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่ง รับผิดชอบกองกำลังผาเมือง ดูแลความมั่นคงชายแดนด้านเชียงใหม่และเชียงราย ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลังพันตำรวจโททักษิณเข้าบริหารประเทศได้สองปี ตลอดช่วงเวลาดังกล่าว รัฐบาลได้ดำเนินนโยบายปราบปรามกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่อย่างจริงจัง สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลทหารประเทศเมียนมา จนมีการตั้งข้อสังเกต ถึงการเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจต่อกัน และยังได้เตรียมวางตัวพลโทมนัส ให้เป็นแม่ทัพภาคที่สามในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองขึ้นก่อน ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เสริมสุขสิทธิประดิษฐ์ ไทยพีบีเอส รายงาน